เฮ้ยวันนี้มาเล่น Minecraft ดีกว่าว่ะเฮ้ยแม่งโอ้อยากเล่นแอปแอปโก Minecraft ว่ะวันเนี้ยเล่นดีกว่าเว้ยไปจึ๊บอ่ะโอเค เล่นหน่อยแล้วกันเว้ยไม่เล่นนานแล้วเว้ยเปิด Toolkit ก่อนแล้วกันไปเปิดทูฮง Toolkit กันหน่อยนะฮะอืมโอเคเปิด Toolkit ไปนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้แสงโอ้ทำไมไม่ได้วะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะคือมันไม่ใช่แล้วว่ะเข้าเกมก็ได้เว้ยไปไปไปเข้าตัวเกมสูบอะไรของกูวะเนี่ยเข้า Minecraft เลยแล้วกันไปโอ้เฮ้ยเอ้าอะไรอ่ะเอ้าเฮ้ยเอ้าหยุดทำงานอยู่เรื่อยๆอ่ะทำไมอ่ะผมจะเล่นเฮ้ย
เลิก
เอ้า
เลิกมันเลย
โอ้อยากเล่นแอปโกไม่เล่นนานแล้วโอ้โอ้เล่นไม่ได้โอ้ยแม่งเลย
คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ คุณมีมือถือแต่ว่าเล่น Minecraft เวอร์ชันเก่าๆไม่ได้ เล่นแอปโกไม่ได้ คุณรู้ไหมทำไม
ทำไมอ่ะทำไมผมถึงเล่นไม่ได้อ่ะ
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
Minecraft เวอร์ชันเก่าๆมาต้องไม่ใช่เวอร์ชันเก่าๆไงอ๋อ
เอาแล้วผมไม่มีอ่ะต้องทำไงอ่ะ
มึงก็ไปหาโทรศัพท์เก่าๆมาสิไอ้โง่เอ้ย
เอาเฮ้ยโอ้โหจะด่าผมทำไมเนี่ยโอเคในเมื่อคุณพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาโทรศัพท์แล้ว
Two thousand years later.
เอาละฮะเราก็ได้กล่องมาแล้วนะครับผมสำหรับมือถือเครื่องเก่านี้นะก็เครื่องนี้ก็สามารถเล่น เอ็ม ซี Master ได้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะฮะโอเคฮะทุกคนนะเรามาถึงกันแล้วนะโอ้ย Samsung เจ สองดิโคตรเก่ามาครับเออมันเก่า
ฟังแล้วกูงงนะ
เก่าพอตัวเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับผมนะคนตอนนี้เครื่องเปิดติดแล้วเว้ยคือเมื่อกี้ผมกดน้ำมาแบบสักพักใหญ่เลยนะกว่าเครื่องมันจะติดอะเออทุกคนนะเฮ้ยมันเปิดได้แล้วเว้ยโอเคเอาชาร์จนะครับเดี๋ยวดูดิโอ้โหโอเคฮะเดี๋ยวเรามาลองลงลองโหลด Minecraft อะไรมาเล่นไหมโอ้โหแบบโคตรคิดถึงอะดูนี่ my god นะครับถึงจะจัดนะครับโอ้ my god โอ้ my gosh โอเคนะฮะดูกล้องกันดิดูกล้องดิกล้องมันก็ถ่ายได้เห็นไหมโอ้สุดยอดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่น Minecraft กันดีกว่านะฮะอ่าอ่าอ่าวันนี้ผมมีโค้ดพิเศษลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับลิงก์ Shopee นะครับผมใครที่อยากเล่นแอปตัวเกม Minecraft เวอร์ชันเก่าๆได้เหมือนผมนะครับผมก็สามารถจับจองซื้อกันได้แล้วที่มือถือใต้ description ผมนะครับผมนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมแปะไว้เลยนะครับผมนะก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมีจำนวน สามร้อย โค้ดนะครับผมนะใครซื้อก่อนได้ก่อนนะครับผมต้องใช้กับลิงก์ผมเท่านั้นนะก็คือลดห้าสิบบาทไปเลยนะครับผมคิดดูซื้อของหนึ่งร้อยปุ๊บลดห้าสิบบาทโอ้โห ลดยับนะครับผมนะ ใครสนใจลิงก์ใต้คลิป description นะครับผม แล้วก็โค้ดผมจะติดไว้ในคลิปนะครับผม แล้วก็ ติดไว้ใต้คำอธิบายนะ โอเคครับ ก็ไปดูคลิปกันนะครับผม
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ未来の sunshine 輝く。
ตอนนี้เรามาอยู่กันในเออ Minecraft ใน Android เวอร์ชันเก่าเก่าแล้วนะฮะ ก็คือเวอร์ชัน Android ห้า นั่นเอง ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม แต่ตอนนี้ผมขอออกเกมแป๊บนึงนะฮะทุกคน ผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเก่าแค่ไหน นี่นี่นี่ดู ผมอยู่ในเวอร์ชันอะไร มันเก่ามากๆอ่ะ แล้วผมจะให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ครับ โอ้โห ไม่อยากจะโม้อะเวอร์ชันเนี้ย ก็คือใครสนใจนะครับ อยากจะเล่นแบบตัวนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป description เลยกันเนาะ ก็จะเป็นตัว เจ สอง นะ โอเค ทุกคนมาดูกันนะครับว่า มันเก่าแค่ไหนเนาะ ก็มาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์กันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็เป็น Samsung เจ สอง แล้วก็เวอร์ชัน Android ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเก่านะครับ เวอร์ชันเก่าไม่ได้นะครับผมนะ โอเค เราจะมาลองเล่นกันครับ โดยการกด MCPE Master นะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย คือเวอร์ชัน Android ใหม่ๆเนี่ยเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เวอร์ชัน Android ที่เครื่องหลักผมเนี่ยอยู่ที่เวอร์ชัน Android เออสิบสี่ ใช่ไหม แต่อันนั้นมันอยู่ที่เวอร์ชัน Android ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง Minecraft ตัวนี้ก็จะเป็น เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า หนึ่งจุดยี่ หนึ่งจุดสองจุดยี่สิบจุดสอง อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ โอเค แล้วก็ MC Master นะครับ ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ทุกคนลองไปโหลดตามผมเลย คือมันเล่นไม่ได้แน่นอนนะ ถ้าเวอร์ชัน Android แบบสิบขึ้นไปอ่ะ ยังไงมันก็ไม่ได้ทุกคน นะครับ เพราะตอนนี้เวอร์ชัน Android มันไปไกลแล้วแต่ผมทุกคนดูดูดูสมมติว่าเสนะฮะ โอเค ถ้าถึงแอปพลิเคชันนะครับ เรากดเข้าไปดูนั้นไม่ได้ ผมต้องกดตรงนี้นะครับ MC Master นะครับ ดูนะฮะเวอร์ชันอะไร สามจุดสองจุดห้า นะครับผม แล้วก็เบอร์คาร์เนี่ย อยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดยี่สิบจุดสอง นะครับผม นะฮะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันนะครับ อันนี้แบบว่าโคตรจะเลียวนะฮะ โอเค เข้าตัวเกมกันนะครับ MC Master ไปนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามันเปิดหน้าต่างได้หรือเปล่านะครับผม เวอร์ชันต้องตรงกันนะ มันไม่ตรงกันไม่ได้นะครับผม ตอนแรกผมก็หานานมันเวอร์ชันมันเล่นไม่ได้ว่า ผมลองเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ หนึ่งจุดสิบสองจุดศูนย์ คือเวอร์ชันแบบเวอร์ชันเต็มนะ มันก็ไม่เล่นไม่ได้นะ อันนี้ก็เล่นได้แล้วนะ ทุกคนดู ผมไม่ได้โม้ไว้ทุกคนดูนี่ เปิดปิดเปิดปิดทั้งวันยังได้อะตรงเนี้ยปุ่มเนี้ย นะใครคิดว่าแบบปุ่มมันบั๊กอะไรพี่ปุ่มมันบั๊กเล่นไม่ได้หรือเปล่าเวอร์ชัน Android ใหม่ๆ คือเวอร์ชัน Android ใหม่ๆมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะ เล่นเล่นกับเวอร์ชัน Android เก่าๆนะครับ ตอนนี้ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะ ช็อปปง Shopee ลองไป ซื้อกันดูได้ ลองเล่นดูได้นะ โอเค ผมเข้าเกมให้ทุกคนดูเลยดีกว่าว่ะ มันเล่นได้จริงนะฮะ ไป เข้าเกมดูนะฮะ ผมบอกเลยว่าเครื่องน้ำหนักมันค่อนข้างจะเบาด้วยนะทุกคนนะ โอ้โห ถือแบบสะดวกสบายนะครับ Samsung เจ สอง นะ รู้สึกตัวนี้ผมจะเคยใช้อยู่นะ เจ สอง เนี่ย เอ้ยผมใช้ เจ เจ็ด ดิเวอร์ชันเก่าๆนะฮะ เจ เจ็ด นะฮะ แล้วก็ที่ร้องที่ร้องเพลงอ่ะ เออ ไม่ใช่นั่น เออ เจ เจ็ด ดารินนะฮะ อะไรตลกอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเนาะ ผม ข้ามดีกว่าไหม เดี๋ยวมันโหลดนานนะ ข้ามไม่ได้ด้วยนะ โอเค โอ้โหลดไม่นานมากนะฮะ ผมขอปรับเสียงให้มันเต็มเลยนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงอรรถรสมันนะ ระบบเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมต้องปรับเสียงระบบก่อนนะ ทุกคนจะได้ยินเสียง โอเค อ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงเกมมาไหมเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงก่อนนะ ทุกคนจะได้ยินเสียงมันเบามากนะทุกคนนะ โอเค มันจะได้ยินนิดนึงนะ ผมจะพยายามพูดเบาแล้วกันเนาะ นี่ครับทุกคน อ๋อ ต้องเข้าตัวเกมก่อนนะครับ อ่า อย่ารีบร้อนนะ มามามา สร้างตัวโลกกันนะครับ โอเค ถือว่าเล่นได้ไม่กระตุกอะไรมากขนาดนั้นนะทุกคนนะ โอเค มาสร้างตัวโลกกันนะ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย นะฮะ ผมคิดถึงมากนะครับ แอปโกงนี้ผมไม่เล่นมาสามสี่ปีแล้วนะ เออ ตั้งแต่อัดคลิปสามปีที่แล้วนะฮะ โอเค ก็ไม่ได้ทำคลิป มาอีกเลยนะสำหรับแอปโกงนะ โอเค โอเค มา มาเข้าเกมนะ ผมชอบที่ว่าเครื่องมันเล็กแล้วก็มีความคลาสสิกดีนะ คิดถึงสมัยทำ YouTube ช่องแรกๆเลยนะครับผมนะ คิดถึงจริงๆนะครับ ช่วงนั้นนี่รู้สึกจะ J เจ หนึ่ง มั้ง เจ หนึ่ง อะไรนี่แหละนะฮะ แต่ผมจำไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าลิงก์เสียงหูฟังมันตรงกันฮะ โอเคนะครับ นี่นี่นี่มันเล่นได้ทุกคน โอ้โห เป็นไงเป็นไง แต่ผมขอเปิดกราฟิกไม่สุดนะทุกคนนะ เพราะว่าเดี๋ยวแอป แอปหลุดเนี่ย ไม่ใช่แอปอัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุด แอปหลุดเดี๋ยวมันจะอัด เอ้ย โอเค กด setting นะครับผม แล้วก็ ก็ผมให้ทุกคนดูว่าผมตั้งค่าอะไร อ่ะ ผมเพิ่มแสงให้ทุกคนก่อนนะครับผมนะ โอ้โห รู้สึกได้ถึงความกระตุก เนี่ยทุกคนดู ผมปิด Fancy Graphics Smooth Lighting Beautiful Skill แล้วก็ Render Distance เนี่ยผมปิดหมดเลยนะฮะ โอเค ปิดหมดแล้วนะฮะ นี่ปิดแล้วมันจะมีความกระตุกกระตุกอยู่นะทุกคนดู เอฟ พี เอส ดิเห็นปะข้างบนล่ะ เห็นปะ ดูเดี๋ยวไปดิ สิบสี่จุดศูนย์ทุกคน เอฟ พี เอส ดู เอฟ พี เอส จะ drop ไปไหมอะ เอฟ พี เอส แบบโคตรจะ drop นะฮะ โอเค เปิดได้สูงสุดหก chunk นะครับผมนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้า chunk นะทุกคนนะ ดูดิ คือแบบว่าโคตรใจเนี่ยนะครับ ดูดิ เออ แต่มันก็เนี่ยดูดิ <laughs> เปิดทำไมหก chunk นี่เปิดทำไมไม่ต้องเปิดนะครับ เอฟ โอ วี อะไรนะอ๋อผมปิดได้ปะไม่ปิดมันไม่ได้ครับ ปิดมันแปลกๆนะ โอเคนะฮะ มาลองใช้โกงกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะ โอเค ผมขอปรับเลเวลตัวเองเป็น สองพัน นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโหมดเซิร์ฟเวอร์กันเนาะ จะเป็น สองพัน หรือเปล่านะ เออ โหมดเซิร์ฟเวอร์ไหนวะ โอเคครับ นี่เอาเว้ยสองพันเว้ย โอ้ย แล้วผมอยากบินไง แล้วตอนนี้ผมอยากบินไงทุกคนนะ ผมอยากบินในโหมดเอาตัวรอดด้วยทุกคน ดูดูดูบินครับ มาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ ผมเล่นได้คนเดียวในโลกนี้ เอ็ม ซี Master ทุกคนคิดว่าปิดตัวไปแล้ว แต่ผมยังเล่นได้เว้ยทุกคน ดูด้วยกันนะครับ ผมบอกเลยว่ามั่นใจเลยว่าเวอร์ชัน Android
เก้าสิบ อะไรขึ้นไปแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่ามัน เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะสำหรับ เออทางด้านของตัวเกมนี้แล้วก็ Android เนี่ยเออ นั่นแหละนั่นแหละเออ โอเคเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมลองดูลูกเล่นอื่นอีกนะ เออเวลาปรับเวลา <laughs> คือปรับ ผมให้แอปโกงที่ดีที่สุดเลยเขาว่าได้นะ เอ็ม ซี Master True บอกนี้ลองลงมานะครับ มีอยู่สองตัวเนี่ยนะ ผมเปิดฝนแบบแรงๆนะ ผมจะเป็นหิมะในช่วงหิมะ โอเคครับ มาฟ้าผ่าเปี้ยงครับ อยากผ่าเปี้ยงว่ะ ผ่าเปี้ยงว่ะ ผ่าเปี้ยงผมที ผ่าไม่ได้ครับพี่ พี่ไม่เปิดฝน โอเค นะครับ ป้องกันการระเบิดนะครับ โอเค ป้องกันการระเบิด เดี๋ยวผมหา creeper ก่อนนี่ ขี้เกียจปรับว่ะ ไอเทม เดี๋ยวเราทำการเสกไอเทมก่อนนะครับ อันนี้เราเอามาเล่นได้ป่าวะ เหมือนจะไม่ได้นะ เนี่ยอะไรปะมันต้องเพลิดเพลินอะไรเนี่ย ไม่ได้นะ มันเป็นตัว mod นะ ไม่ได้นะนะฮะ โอเค ผมหา creeper ก่อนดิ creeper จ๋า มา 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 ป้องกันการระเบิดเนาะ อะไร เกมไม่รู้จัก creeper เหรอ เองไม่รู้จักเหรอน้อง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำการ เรียกออกมาเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องง้อตัวเกมมันนะครับผม creeper นะฮะ มามามา ป้องกันการระเบิดนะฮะ ต้องมาลองดูกันหน่อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเกม ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไหนป้องกันการระเบิดกูอะ อ๋อ ป้องกันการระเบิดแบบจาก ที เอ็น ที อะไรอย่างงี้ โอ้ ก็ไม่บอกแต่แรก โอ้ ไม่ใช่แล้วว่ะ คือมันไม่ใช่แล้วว่ะ เครื่องมือนะครับ อ่ะ ผมเขียนไป ที เอ็น ที C N O โอเค เอามาสักเจ็ดอันนะครับ แล้วก็ เอาไฟฉงไฟแฉกมานะฮะ ผมเขียนผิดนะ ผมว่าผมเขียนผิดนะ ผมเขียน F ตัวเดียวก็ได้จะได้เจอนะ โอเค ไม่เจออยู่ดีครับ บางอย่างมันก็ไม่มีอ่ะ ทำใจนะครับ มามา บางอย่างก็ไม่มีผมก็โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับ จะพิมพ์ จะพิมพ์เฮ้ย ผมขี้เกียจเลื่อนหาไว้ ผมพิมพ์เลยเหรอ เนี่ยแหละ ผมว่าผมก็เขียนถูกนะ มันไม่เจอเว้ย ทำไมไอเทมมันใหม่ไปเหรอ มันก็ไม่ได้ใหม่นะ ไฟแช็กเนี่ย ลงเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เขาเกี่ยวว่าผมป้องกันการระเบิดครับ ไป ติ๊กไป แล้วก็เอาตัวรอดนะครับ มาดูกันว่าจริงหรือเปล่า ว่ามันใช้ได้งานได้อยู่หรือเปล่านะฮะ โอเค ป้องกันระเบิดจริงหรือเปล่าพี่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะเกม เอ็งมั่วแล้วว่ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมลองปิดนะ อ่ะดูดิ คือยังไงวะ คือยังไงวะ คือผมไม่เข้าใจ เฮ้ย โคตรมั่วเลย โคตรมั่วเลย ไม่ใช่นะ ป้องกันระเบิดอะไรของพี่ครับ โคตรมั่วเลย โอเค รู้ขนาดย่อกัน นี่นี่มีแมปด้วยทุกคน โอเคนะครับ โอ๊ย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  ไม่งโคตรวุ่นวายนะครับ ดูดิ นี่คือเครื่องแปดเจ็ดปีแล้ว แล้วมันมีอัปเดต Aquatic มาแล้วดูดิทุกคนดิ โคตรโหดนะครับ นี่เราดู map ได้ โห โหดป่ะ ปีก่อน ปีก่อน โลกขนาดย่อ แสดงพลังชีวิต พลังชีวิต อ๋อ แสดงพลังชีวิตแบบรอบๆนะฮะ แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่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 ผมกดขึ้นแล้วนะเว้ย ไม่ใช่ ผมกดขึ้นแล้วเนี่ย ผม ผมลอยน้ำกดขึ้นแล้วเนี่ย เอา เกมเป็นแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ปรับก่อน ผมปรับ โอ้ ก็ตาย นะครับ มันไปย่อให้ผมเฉยเลยนะครับ โอ้ย ปลามาจากไหน นะครับ โอ้ย กระตุกจังวะ อารมณ์เหมือนย้อนไปอัดคลิปสมัยช่วงแรกๆเป็นแปดเก้าปีที่แล้ว โอ้โห กูเดินไม่ได้เลยนะครับ ผมขอจากจากนี้ก่อนนะครับ เหมือนมันมี item drop เยอะเกินประมาณนั้นน่ะ โอ้โห กู กูได้เดิน <laughs> กูได้ โอเคนะครับ แล้วก็แสดงพลังชีวิตเนี่ย ก็จะคือจะปิดนะ เราเปิดใช่ป่ะ มันก็จะแสดงพลังชีวิตเจ้าแกะตัวนี้นะฮะ ใช่ไหม แกะน้อย แกะเป็นแกะแบบว่าเผาไหม้ไหม โอเค มาดูกันต่อ ไอเทมผมยกเลิกก่อนนะครับ ยกเลิก ยกเลิก โอเคนะครับ เสริมพลังนะ <laughs> อันนี้คือขาดไม่ได้จริงนะ มันคือของคู่กับแอปตัวนี้นะ เสริมพลังกับยาเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ ปรับใช้เนาะ แล้วก็ทำการปรับตรงนี้ได้นะครับ ขั้นสูงนะ ระยะเวลาตลอดกาล <laughs> ตลอดกาล มันสะดวกตรงที่เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะ เพราะว่าผม โง่อังกฤษนะครับ ก็ไม่ได้โง่ในขนาดนั้นนะครับผมนะ มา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  ไปแล้วเว้ย มันมีกลิ่นอายแบบความคลาสสิกแบบเก่ามากเลยทุกคนนะ สมัยแบบผมทำช่องแรกๆเลยนะ ให้อารมณ์นั้นเลยนะ โอเค โอเค โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย กู ผมอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตล้างเอฟเฟกต์นะครับ ล้าง ล้างก็ตายดิ โป๊ะ โป้งนะฮะ โอเค ผมขอเป็น I am the Fat หนึ่งวันนะฮะ โอเคครับ ไปครับ โอ้โห มันพีคอมมานด์ได้อย่างวะเวอร์ชันเนี่ย อ๋อ ได้แล้วนะฮะ โอ้ย โอ้โห กูเดินไงครับเนี่ย โอ้โห ใช่แหละ เดี๋ยวผมขอเสกรองเท้าน้ำแข็งก่อนนะครับ แบบนี้มันลำบากแล้วว่ะ เห็นช้า เห็นช้ามา เห็นช้ามา เสริมพลัง เอารองเท้ามา เออ ไหนว่าเบาเหมือนขนนก เดินใต้น้ำ นี่เดินใต้น้ำ ผมเดินบนน้ำนะ ไม่ได้เดินใต้น้ำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระดับ Infinity นะครับ เดี๋ยวผมทำการปรับก่อนนิดนึงนะ เอ้ย มันกดสบายดีว่ะ มันลองรองรับกันเนี่ย ของคู่เคมีเข้ากันไง มาฮะ กดค้างเพื่อใส่ มาแล้ว Frozen มาแล้ว Frozen ฮะ ไหนเดินใต้น้ำวะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนนะ มันนี้มัน อ๋อ มันไม่ใช่ Frost Walker อันนี้คือแบบมันเดินใต้น้ำจริงๆใช่ไหมอันงั้นผมลองลงไปใต้น้ำนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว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  <laughs> มันว่ายน้ำโคตรเร็ว คือมันเป็นเหมือนว่ายน้ำเร็วอะใช่ปะ หนึ่งน้ำผมมี speed อยู่ในตัวเว้ย งั้นผมล้างหมดก่อนนะครับ ไหนว่าเดินใต้น้ำ เดี๋ยวนะ ผมทำการนี่อ่ะ อ่ะจิ๊บอ่ะ อืม มัน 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 มันไม่ใช่แล้วนะฮะ โอเค สร้างแบบเร็ว ผมอยากสร้างบ้านอะ สร้างเร็วได้ปะ โอ้ มันต้องไอ้นี่ว่ะ ต้องไปดูเพื่อเพลินอะไรอีกนะครับ เนี่ยเพื่อเพลินอะไรกับอะไรเนี่ยนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ มันต้องล็อก ล็อกอินนะครับ ไม่เอา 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 ไม่ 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 ขึ้น ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ย มันว่ายเร็วขึ้นว่ะ จริง นะครับ จริงนี่ เราเลือดลดใช่ปะ เลือดแบบ regen เลยเว้ย ฮิวเว้ยทุกคน นี่ ฮิว ร้อยเปอร์นะครับ มาดูต่อดิ ภาพหน้าจอถ่ายอย่างนี้ได้ แล้วก็ teleport เพื่อน ในม็อบเสก เสกม็อบ นะครับ หน้าเสกม็อบนะ ม็อบนี่เหมือนมันแบบว่ามันน่าจะใช้งานไม่ได้มั้งนะฮะ เหมือนจะใช้งานไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน โอ้โอ้พี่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  ไม่ไม่ พี่พี่ผมหายไม่ได้ ไม่กูหายหายไม่ได้จริงทุกคน โอ้โห รีเฟก คุณ คุณยายจัด จะกลัวอะไรวะ มีเอฟเฟกต์เพิ่มฮิวอยู่เนี่ย จะกลัวอะไร งั้นล้างดิ เออ ก็ว่าอยู่ทำไมผมไม่ตายสักที กูวิ่งหนีจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอฆ่าทุกตัวก่อนนะครับ มันไม่ไหวแล้วว่ะ โอเคฆ่าหมดแล้วเนาะ เอากดฆ่าม็อบแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันอยู่อ่ะ ไม่ใช่แล้วว่าเกม ไม่ใช่แล้วเกม นะครับ ผมไป <laughs> ไม่ไม่ไม่เลิกทุบก่อน บินมาที่อื่นบินที่อื่นเพิ่มยาเพิ่มยา ไป เกม เอาป้องกันการระเบิด ป้องกันฝน แล้วก็โลกขยะย่อ แล้วก็ผู้เล่นบินได้นะครับ บิน วิ่งนะครับ วิ่งตลอดเวลา ทะลุผ่านบล็อกนะครับ อันนี้มันต้องเปิดอะไรเนี่ย การลุกคืบโดยอัตโนมัติคืออะไรวะ ไปแล้วเว้ย <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ไอ้แม่มด เอ็งทำอะไรข้าไม่ได้แล้ว ไปแล้วเว้ย โอ้โห อย่างงี้ไปเล่นคนเดียวเหรอพี่ ไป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 เล่นคนเดียวไป อย่างเงี้ย การโจมตีโดยอัตโนมัติเหรอ โอ้โห ต้องไอ้นี่ ก็คือเห็นใครปุ๊บแม่งตีเลยนะครับ เราไม่ต้องกดนะฮะ โอเคนะครับ อ่าทุกคน ผมให้ทุกคนดูนะครับว่า แค่บล็อกธรรมดาเนี่ย เราตีมันก็สามารถทำให้ตายได้นะ ผมจะเสกบล็อกมาเว้ย เออ รายการอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันหนึ่งก่อนนี้ได้ปะ ไปหนึ่งกันหนึ่งนะ จำได้ว่ามันเลือกได้นะ ทำไงวะ มันต้องเป็น toolbox เหรอ เหมือนจะต้องเป็น toolbox ว่ะ โอเค ผมเลือกดินมา อ่ะ เดี๋ยวเราลองเลือกดินดีๆ แล้วเรามา enchant อะ เอามา enchant ยังไงได้ปะ เนี่ย อ่อนแอลงเสริมพลังนะครับ เฮ้ยเฮ้ยแบตจะหมดเฮ้ย โอ้โหแบตจะหมดก็เร็วทุกคนผมบอกเลยว่า สองพัน แอมป์นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะฮะ <laughs> ไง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 ค้างเลย เฮ้ยค้าง ชิบหายแล้ว จริงจังฮัลโหลไม่จริงโจ้ เฮ้ยเอ้า ทุกคนครับ โอ้โห ถึงกับหลุดกันเลย โอเคนะฮะเป็นว่า <laughs> มันเล่นได้มันเล่นได้นะครับผมนะในคลิปหน้าเรามารีวิวอะไรเพิ่มดีกว่าก็คือเล่นได้นะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะ สองพันแอมป์จะหมดแล้วนะฮะโอเค ไปครับผมคลิปนี้เจอกันบ๊ายบุยนะฮะ